สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่อง วี อาร์ เกษตร Channel นะคะ วันนี้เราจะมาจับหอยเชอรี่สีทองนะคะ จำศีลส่งลูกค้านะคะ ไซส์ที่เราเห็นนะคะ จะเป็นไซส์เหรียญสิบนะคะ ก็ใหญ่กว่าแต่อย่าให้เล็กกว่าก็พอนะคะ ส่งให้ลูกค้า อันนี้ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนะคะ ออเดอร์เล็กๆนะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการจำศีลนะคะ ในแบบที่เราทำส่งลูกค้านะคะ แล้วก็หอยไม่ตายนะคะ ให้ดูนะคะ ก็นี่เลยค่ะ นอกจากเตรียมหอยแล้วก็ต้องเตรียมดินนะคะ ดินผสมน้ำนะคะ เอาน้ำออกก่อนนะ เนี่ยค่ะ ตักเอาเศษใบไม้เศษกรวดเศษอะไรนะคะ ก็จะเป็นดินละเอียดอย่างเงี้ยเลยนะคะ จะเป็นดินเหนียวดินร่วนดินทรายก็ได้ค่ะ ใช้ได้หมดนะ อ่ะทีนี้นะคะ เราก็เอาหอยตัวนี้แหละค่ะ เข้าไปคลุกในดินโคลนนี้เลยนะคะ ก็ทำทีละนิดแล้วกันค่ะ เดี๋ยวหอยจะเปลือกแตกเอานะคะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาคลุกแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางไว้ก่อน เอาอีกนะคะ อ่าทำจนหมดเลยนะคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้พัดลมนะคะ เป่าให้แห้งหนึ่งคืนค่ะ หอยเนี่ยเราจะจำศีลตอนกลางคืนนะคะ เป่าไว้หนึ่งคืน เช้ามาแพ็คส่งลูกค้าค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ นี่ก็คือพัดลมจิ๋วของเรานะคะ ที่ใช้เป่าทุกครั้งเลย หรือเพื่อนๆจะใช้พัดลมที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ อ่ะไม่ค่อย balance นะคะ จริงๆจะใช้ตะกร้ากลมนะคะ มันก็จะเข้ากันเลย เอาไปเลยค่ะ หนึ่งคืนให้แห้ง หาผ้ามารองด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ เขาเรียกอะไร น้ำนะคะ จะเปียกพื้นนะคะ ปล่อยทิ้งไว้เลยหนึ่งคืนค่ะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าอีกหนึ่งวันนะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูนะหอยก็จะแห้งแบบนี้เลย ดินแห้งนะคะ หอยก็แห้งด้วย พยายามไม่ให้เปลือก ตรงนี้ค่ะ แตกมากที่สุด เช้าๆนะคะ อาจจะเสียงไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เนาะ อืม ได้แล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะแพ็คส่งให้กับลูกค้ากันค่ะ แพ็คเรียงใส่ลังแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ บางฟาร์มเขาก็จะใช้เป็น ฟางข้าวนะคะ หรือเนี่ยค่ะ จะใช้เป็นกระดาษแบบนี้ก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้เป็นแบบนี้แทนนะคะ ใส่เพิ่มมาอีกหนึ่งชั้นค่ะ เป็นการกันกระแทกนะคะ เสียงอาจจะเบานะคะช่วงเช้า อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราจะใส่ไข่ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ พอดีลูกค้าสั่งไข่มาด้วย ยังเหลือนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ ไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ ให้พอดีกับกล่อง โอเคแล้ว แน่นนะคะ แน่นมาก ด้านนี้ก็จะ กดลงนิดนึงก็ได้ค่ะ ยังใส่ได้อีกอยู่นะคะ และนี่ก็คือ ไข่หอยเชอรี่นะคะ ที่เราจะแพ็คส่งลูกค้าด้วย ขั้นตอนในการแพ็คนะคะ มีในคลิป ที่เราเคยลงไว้แล้วนะคะ เข้าไปดูได้นะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ แพ็คไข่ให้ลูกเอ่อแพ็คไข่หอยเชอรี่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ แบ่งพื้นที่กันแบบนี้นะคะ หรือไม่แบ่งก็ได้นะ ปิดฝา พับเขียนที่อยู่ส่งลูกค้าได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ อาจจะมี วิธีในการจำศีลหอยเชอรี่นะคะ หลากหลายวิธีเอามาแชร์กันได้นะคะ แต่ว่าทางฟาร์มเนี่ยเราก็ได้ลองหลากหลายวิธีแล้วเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ปล่อยให้หอยหลับ ไว้ไว้ไว้ในฟาง ให้จำศีลในฟางเนาะ หอยก็จะหลับแล้วก็ค่อยส่งลูกค้า หรือว่าอาจจะเป็นการใช้พัดลมอะค่ะ เป่าให้แห้ง นะคะ แล้วก็ค่อยแพ็คส่ง อันนี้เราก็ลองแล้วเนาะ แต่ว่า เอ่อ เรา เราชอบแบบนี้มากกว่า ปัญหาที่ลูกค้าที่เราเจอที่ลูกค้าเจอเนี่ย มัน มันรู้สึกน้อยกว่า รู้สึกว่า ตัวที่คลุกในดินเนี่ย หอยหลับสนิทมากกว่า อืม ยังไงเราก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะคะ ก็เอาที่ตัวเองถนัดแล้วกันเนาะ แบบที่เป็น เอ่อ ให้จำศีลในฟางหรือว่าเปิดพัดลมเป่าเนี่ย เอ่อ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ แต่ทางฟาร์มเราเองเนี่ย คือไม่ ไม่ถนัดกับวิธีแบบนั้น มันทำให้เลย เลยออกมาไม่ดีในการส่งไปหาลูกค้าเกิดการเคลมอะไรเกิดขึ้นนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ กับช่อง วี อาร์ เกษตร Channel ค่ะ มีไข่หอยแล้วก็มีตัวหอยนะคะ หลากหลายไซส์ แบบกิโลก็ได้ แบบพ่อแม่พันธุ์ แบบตัวใหญ่ๆ เท่ากำปั้นเลยก็มีนะ ยังไงก็โทรมาได้ หรือว่าเข้าไปในเพจก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เป็นเพจฟาร์มหอยเชอรี่สีทองจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็จะมีเบอร์โทรทิ้งให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ยังไงโทรมาสอบถาม สั่งซื้อกันเข้าได้เลย เข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ